เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในการประเมินเพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า สพท OBEC Award ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงาน ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ดิฉัน นางสาวปัทมา คุ้มศรี ตำแหน่งพนักงานราชการ โรงเรียนศึกษาพิเศษชัยนาท ปฏิบัติหน้าที่สอนกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา และหัวหน้างานบริการสุขภาพและอนามัย กลุ่มบริหารงานกิจการนักเรียน
ดิฉันมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นครูผู้นำด้านสุขภาพ มีใจรักและถนัดในด้านการส่งเสริมสุขภาพผู้เรียน เห็นความสำคัญของสุขภาวะที่ดี นำมาซึ่งคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้เรียน ที่สมบูรณ์ทั้งทางกาย ทางจิต ทางสังคม และทางสติปัญญา เชื่อมโยงเป็นองค์รวมอย่างสมดุล โดยใช้กระบวนการทำงานตามวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ออกแบบนวัตกรรม มุ่งมั่นพัฒนาสุขภาพกาย สุขภาพจิต โดยใช้หลักการ สาม ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง และปราบปราม บูรณาการเป็นรูปแบบชัยนาทโมเดล ซึ่งเป็นกระบวนการดำเนินงานด้านความปลอดภัยของโรงเรียน ด้านผู้เรียนเป็นสุข ดิฉันเป็นวิทยากรและเป็นผู้ดำเนินการจัดโครงการส่งเสริมทักษะการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และการให้คำปรึกษาด้านการดูแลสุขภาพจิตวัยรุ่น สนับสนุนและส่งเสริมให้นักเรียนเล่นกีฬา เพื่อมีพัฒนาการทางด้านร่างกายที่แข็งแรง ตรวจสุขภาพนักเรียนทุกวันในช่วงเช้า เพื่อค้นหานักเรียนที่มีความบกพร่องทางด้านสุขภาพ และส่งต่อสถานพยาบาลใกล้เคียง เมื่อพบนักเรียนเจ็บป่วยรุนแรง ส่งเสริมให้ผู้เรียนเป็นผู้มีสุขภาพจิตที่ดี โดยการประเมินสุขภาพจิตโรงเรียนวิถีใหม่ School Health Hero and Teacher for Life เพื่อดูแลส่งเสริมเฝ้าระวัง และแก้ไขปัญหาด้านสุขภาพจิตของนักเรียนเป็นรายบุคคล ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการปฏิเสธให้ตนเองพ้นจากอันตราย โดยจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด จัดกิจกรรมในโครงการสุขภาพดีไม่มีภัยคุกคาม จัดกิจกรรมโครงงานโรงเรียนคุณธรรมสปท จัดกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่อเสริมสร้างจิตสำนึกรักสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมให้นักเรียนศึกษาหาความรู้จากแหล่งต่างๆ เช่นห้องสมุด ห้องคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล สวนเกษตรพอเพียง ห้องฝึกอาชีพ ห้องกายภาพบำบัด ห้องกิจกรรมบำบัด และอาคารธาราบำบัด ด้านโรงเรียนเป็นสุข ดิฉันได้นำพระบรมราโชวาทด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวปฏิบัติเพื่อเป็นแบบอย่างตามอัตลักษณ์ของโรงเรียน คือ มีวินัย ความรับผิดชอบ ความพอเพียง และมีจิตอาสา มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยกระบวนการ พี แอล ซี มีการสร้างนวัตกรรมที่สามารถนำไปใช้ในการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง บูรณาการแบบมีส่วนร่วมเพื่อพัฒนาปัญญาภายในและภายนอก จัดกิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ ผ่านการทดลองและการปฏิบัติด้วยตนเอง มีการอบรมสร้างสื่อออนไลน์ เพื่อนำเทคนิคการจัดทำสื่อออนไลน์ไปประยุกต์ใช้ในการวางแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน การทำงานเป็นทีม ดิฉันยึดหลักการทำงานเป็นทีม มีวัตถุประสงค์ที่ชัดเจน มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อส่งเสริมโรงเรียนสุขภาวะ เช่น การตรวจคัดกรองสายตานักเรียนเบื้องต้น การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก การคัดกรองเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กิจกรรมให้ความรู้เรื่องรู้สู้ฝุ่นจิ๋ว พี เอ็ม สองจุดห้า ดำเนินงานมาตรการเฝ้าระวังป้องกันโรคไข้เลือดออก โดยใส่ทรายอะเบท มีการจัดบรรยากาศและสื่อที่เอื้อต่อการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้โครงงานห้องเรียนคุณธรรม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยวิธีการรูปแบบที่หลากหลาย และเหมาะสมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านสภาพแวดล้อมเป็นสุข มีการจัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพและการเรียนรู้ สวยงามและปลอดภัย มีการพัฒนาระบบป้องกันภัย มีแบบการแจ้งเตือนที่เป็นระบบและรวดเร็ว จัดโครงการสถานศึกษาปลอดภัย การป้องกันและการอพยพหนีไฟ และซักซ้อมแผนเผชิญเหตุ Active Shooter หนีซ่อนสู้ บริหารจัดการสภาวะโภชนาการได้อย่างเป็นระบบตามมาตรฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องอาหารและโภชนาการ มีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงและรายงานผลในระบบสารสนเทศการศึกษาพิเศษ มีการเฝ้าระวังทางสุขาภิบาล ติดตามคุณภาพงานด้านโภชนาการ และเข้ารับการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ด้านครอบครัวเป็นสุข มีการประชุมผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมเยี่ยมบ้านสัญลักษณ์ โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างเสริมให้ผู้เรียนเป็นสุข ด้านชุมชนเป็นสุข ประสานการมีส่วนร่วมจากเครือข่ายทุกภาคส่วนในการขับเคลื่อนโรงเรียนสุขภาวะ เผยแพร่ข้อมูลด้านสุขภาพผ่านช่องทางต่างๆที่หลากหลาย การนำรูปแบบการบริหารจัดการชัยนาทโมเดล ส่งผลให้โรงเรียนได้รับรางวัลดังนี้ ผลต่อผู้เรียนด้านกีฬา ผลต่อผู้เรียนด้านวิชาการ ผลต่อสถานศึกษา
ดิฉันจะมุ่งมั่นพัฒนาโรงเรียนให้เป็นโรงเรียนสุขภาวะอย่างยั่งยืน ภายใต้คำขวัญโรงเรียน ไม่ว่าหนูจะเป็นใคร ทุกข์ร้อนมาจากไหน เมื่อเข้ามาอยู่บ้านหลังนี้ หนูจะอบอุ่นและปลอดภัย สวัสดีค่ะ